สภาอบจ.ภูเก็ตผ่านสามโครงการใหญ่แก้ปัญหาน้ำท่วมและยกระดับการดูแลความปลอดภัยทางทะเล เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายหัตถ์ กตัญชลีกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมัยสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัยที่สอง โดยมีนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารคอซิมบี้ สำหรับการประชุมในครั้งนี้ สภาอบจ.ภูเก็ต ได้เห็นชอบญัตติตามที่ฝ่ายบริหารเสนอ ประกอบด้วย ให้เช่าที่ดินของอบจ.จำนวน สิบหก ราย ในพื้นที่ตำบลรัศดา และตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ต่ออายุสัญญาเช่าที่ดินให้กับผู้เช่าในพื้นที่ตำบลรัศดา และตำบลตลาดใหญ่อีก สาม ราย รวมถึงญัตติขออนุมัติแก้ไขคำชี้แจง โครงการที่ใช้จ่ายจากเงินสะสมของอบจ.ภูเก็ต โครงการจัดซื้อครุภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรือการแพทย์โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อโอนตั้งจ่ายรายการใหม่ให้กับกองการท่องเที่ยวและกีฬา กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และกองสาธารณสุข จำนวน ยี่สิบเก้า ราย และญัตติร่างงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมฉบับที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาระที่หนึ่ง ขึ้นรับหลักการ นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า การประชุมสภาอบจ.ภูเก็ตในครั้งนี้ได้มีความเห็นชอบ สาม เรื่องใหญ่ๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ในการแก้ปัญหาน้ำท่วม ประกอบด้วย โครงการจัดซื้อเรือตรวจการจำนวนหนึ่งลำ เพื่อใช้ในการดูแลและช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่ประสบอุบัติเหตุทางทะเล ซึ่งเรือลำเดิมที่มีอยู่ในขณะนี้ มีอายุการใช้งานมากว่า สิบเก้า ปีแล้วจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มศักยภาพให้กับศูนย์บริการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หรือศูนย์ไข่มุก โครงการจัดซื้อเครื่องสูบน้ำระยะไกลในการแก้ปัญหาน้ำท่วม ในจุดที่รถเข้าถึงลำบาก และโครงการสุดท้าย คือการจัดซื้อรถเทรลเลอร์ เพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวกในการขนย้ายเครื่องจักร ที่ปัจจุบันทางอบจ.ไม่มีรถดังกล่าว ต้องไปขอใช้จากท้องถิ่นอื่นซึ่งบางครั้งทำให้การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนไม่ทันท่วงที อบจ.ภูเก็ตรวมพลังทุกภาคส่วนดัน สาม โครงการรับรางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของประชาชน เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่และภาคประชาชน องค์กรเอกชน ร่วมนำเสนอโครงการของอบจ.ภูเก็ตในการเสนอขอรับรางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน กับคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์รณรงค์จันได หัวหน้าโครงการ ณ ห้องประชุมคอซิมบี้ ในโอกาสลงมาในพื้นที่เพื่อรับทราบข้อมูล การนำเสนอโครงการต่างๆของอบจ.ภูเก็ตเพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อขอรับรางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน นายเรวัต อารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ตกล่าวว่า อบจ.ภูเก็ตได้ให้ความสำคัญในการบริหารจัดการองค์กรภายใต้หลักความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของหน่วยงานต่างๆและพี่น้องประชาชน โดยอบจ.ภูเก็ตได้นำเสนอโครงการเพื่อขอรับรางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนจำนวน สาม โครงการ ได้แก่ โครงการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตภูเก็ตโปร่งใสประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการ Eco School สิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และโครงการการจัดการสุขภาวะของประชาชนชาวภูเก็ตแบบองค์รวม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์รณรงค์จันไดหัวหน้าโครงการกล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ทำให้เห็นพลังของคนภูเก็ตในการขับเคลื่อนภูเก็ตและขอชื่นชมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและอบจ.ภูเก็ตที่นำเสนอ สาม โครงการซึ่งเป็นโครงการที่ทำได้ยากมากเพราะเป็นปัญหาที่หารูปแบบในการจัดการสามเรื่องที่นำเสนอได้ยากมากแต่อบจ.ภูเก็ตสามารถทำได้ซึ่งทำได้ตั้งแต่การปลูกฝังที่เริ่มตั้งแต่เด็กเยาวชนมีการเปลี่ยนวิธีคิดทำให้เกิดนวัตกรรมรูปแบบใหม่และทำให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงเรียนต้นแบบเมื่อประสบความสำเร็จก็ขยายไปยังที่อื่นๆต่อไปทำให้การบริหารจัดการทำได้ง่ายขึ้นซึ่งเป็นจุดเด่นในการทำงานของอบจ.ภูเก็ต รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของชาวภูเก็ต Creative City Award จากการจัดงานภูเก็ต Peranakan Festival นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต ร่วมขอบคุณชาวภูเก็ตที่ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการภูเก็ต Peranakan Festival ให้เกิดความสำเร็จ ส่งผลให้ได้รับรางวัลความเป็นเลิศทางความคิดสร้างสรรค์ Creative City Award ประเภทรางวัล Cultural Asset จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซี อี เอ ผ่านการคัดสรรด้วยการใช้เครื่องมือ Social Listening จาก Mandala เอ ไอ Ecosystem โดยนายกอบจ.ภูเก็ตได้เข้ารับรางวัลจากนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ สามย่านมิตรทาวน์กรุงเทพ นับเป็นรางวัลที่สร้างพลังใจและความภาคภูมิใจให้แก่ชาวภูเก็ต สำหรับหน่วยงานที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการภูเก็ต Peranakan Festival โดยการจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวระดับนานาชาติภูเก็ต Peranakan Festival สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ได้แก่ สมาคมสตรีสร้างสรรค์สังคม ชมรมเพอรานากัน ชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ต ชุมชนเมืองเก่าชาร์เตอร์แบงก์ สมาคมการค้าส่งเสริมการจัดมหกรรมและเทศกาลนานาชาติไทย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ทีเซปภูเก็ต และเทศบาลนครภูเก็ต